สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในวันเสาร์ประจำเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เราก็ได้เดินทางก้าวเข้ามาสู่เดือนเมษายนเดือนมหาสงกรานต์กันแล้วนะคะ ก็ต้องขออนุญาตอวยพรอวยชัยให้กับผู้ที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn ทุกท่านรวมถึงท่านใหม่ๆด้วยนะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งที่ดีค่ะ เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะ และใครจะเดินทางไปท่องเที่ยวช่วงวันหยุดสงกรานต์หรือว่าจะเดินทางไปบ้านต่างจังหวัดในช่วงวันหยุดนี้ก็ขอให้เดินทางกันอย่างปลอดภัยทุกคนทุกท่านด้วยค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ สำหรับคนวันเสาร์ในเดือนเมษายนนี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาววันเสาร์นะคะ ทำไมต้องพูดเลยว่าหลีกเลี่ยงไม่พ้นจริงๆในเรื่องความคิดความอ่านของคุณนะคะ คนวันเสาร์มักจะคิดไปเกี่ยวกับเรื่องของการงาน มักจะมุ่งไปที่เรื่องของการเงินเป็นหลักค่ะ แต่ในเดือนเมษายนนี้ขยับขึ้นมาดีหน่อยชาววันเสาร์จะรู้จักบริหารจัดการเวลา จะรู้จักวางแผนให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้น แม้ว่าบริบทรอบข้างตัวคุณนั้นค่อนข้างยุ่งก็ตามนะคะ คนวันเสาร์ในเดือนเมษายนนี้มีธุระปะปังหลายอย่าง ไหนจะเรื่องของญาติพี่น้อง ไหนจะเรื่องของบุตรบริวาร ไหนจะเรื่องของงานตัวเอง ไหนจะเรื่องของเงินตัวเอง คุณต้องจัดการหลายอย่างค่ะ แต่ในเดือนนี้ข่าวดีก็คือคุณจะมีการบริหารจัดการเวลาได้ดีมากยิ่งขึ้น วางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการงานและการเงินได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องของการงานก่อนเลยนะคะ ในเดือนเมษายนนี้งานค่อนข้างยุ่งค่ะ เป็นเดือนที่คุณยุ่งแล้วคุณได้เงินเยอะตามความยุ่งเลย ต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะ งานหนัก งานเหนื่อย งานค่อนข้างเครียด งานค่อนข้างยุ่ง แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินเยอะตามความเครียดความยุ่งเลยนะ มีเกณฑ์ที่คุณจะเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานค่ะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาเก่าๆที่คุณเคยเจออยู่แล้ว มันเกิดขึ้นกับงานของคุณมาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็ห่างหายไปแล้ว ในช่วงเดือนเมษายนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้กลับไปเจอกับปัญหาเก่าๆเหล่านั้นค่ะ หรือบางคนอาจจะเป็นปัญหาที่มันคาราคาซังมาอยู่แล้ว ยังแก้ไม่จบสักที ยังแก้ไม่ตกสักที มันก็ยังยืดยาวต่อมาในเดือนเมษายนนี้ ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ และโดยภาพรวมแล้วคนวันเสาร์จะสามารถเคลียร์และสามารถจัดการกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีค่ะ ในเดือนนี้เหมือนมีความสามารถในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยนะ เรื่องของการเจรจา เรื่องของการประสานงานติดต่ออะไร ค่อนข้างที่จะคล่องมากๆเลยค่ะใครที่เป็นเจ้าของกิจการใครที่มีร้านค้าเป็นของตัวเองจะต้องบอกเลยว่าในเดือนนี้เนี่ยการค้าการขายก็คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะแม้ว่าคุณจะยุ่งแม้ว่าจะทำไม่ทันออเดอร์แม้ว่าจะติดขัดปัญหาเรื่องใดก็ตามจะสามารถเคลียร์ปัญหาได้สามารถเอาอยู่ได้นะคะและข่าวดีเรื่องการงานของคนวันเสาร์นั่นก็คือจะมีคนคอยช่วยเหลือตลอดค่ะไม่ว่าจะเป็นคนรักคู่รักไม่ว่าจะเป็นบริวารของคุณที่อยู่ใกล้เนื้อใกล้ตัวคุณเขาจะคอยเป็นไม้เป็นมือช่วยเหลือคุณนั่นเองนะคะต่อมาเรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะสำหรับเรื่องการเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่คนวันเสาร์ใช้เครื่องคิดเลขตลอดเวลานะคะอันนี้สมัยแค่ยกตัวอย่างเพื่อให้มองว่าคนวันเสาร์คิดถึงแต่เรื่องของการเงินค่ะถ้าคุณพกเครื่องคิดเลขไปด้วยเนี่ยคุณจะพกไปด้วยอยู่แล้วแหละนะแต่ทุกวันนี้ก็จะมีโทรศัพท์มือถือที่มีเครื่องคิดเลขอยู่แล้วนะคะคนวันเสาร์จะกดตลอดเลยแบบนี้เราวางแผนแบบนี้เราใช้เงินแบบนี้เราเก็บเงินแบบนี้เราเอาไปตัดหนี้ตรงนี้ไปโปะหนี้ตรงนั้นหรือว่าไปกู้มาเท่านี้คือคุณจะคำนวณเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขนะคะของชีวิตตัวคุณเองอะประมาณนั้นเลยนะค่อนข้างที่จะมีการวางแผนการเงินเป็นอย่างดีค่ะแต่คนวันเสาร์ก็ยังมีเกณฑ์ใช้เงินเยอะอยู่ดีนะคะอาจจะหมดเงินไปกับการกินการเที่ยวอาจจะหมดเงินไปกับการช้อปปิ้งนะคะหรือหมดเงินไปกับเรื่องของความสวยๆงามๆถ้าเป็นคุณผู้หญิงอาจจะไปฉีดนิดเติมหน่อยนะคะถ้าเป็นคุณผู้ชายอาจจะหมดไปกับเรื่องของอุปกรณ์กีฬานะคะเสื้อผ้าเข็มขัดรองเท้าประมาณนี้นะคนวันเสาร์มีเกณฑ์การวางแผนการเงินที่ดีอยู่แล้วแต่ว่าการใช้เงินก็เก่งไม่แพ้การวางแผนเช่นเดียวกันค่ะถ้าคุณใช้เงินให้น้อยลงหน่อยคุณจะมีเงินเก็บมากขึ้นนะและข่าวดีในเรื่องของการเงินสำหรับคนวันเสาร์นั่นก็คือในเดือนเมษายนนี้จะมีโอกาสที่จะมีรายได้เสริมรายได้เพิ่มเติมเข้ามาค่ะทำให้คุณนั้นเงินไม่ขาดมืออย่างแน่นอนนะคะต่อมาเรามาดูที่เรือนสหัชชะกันบ้างค่ะเรือนสหัชชะก็จะพูดถึงเพื่อนฝูงพูดถึงการเดินทางพูดถึง connection นะคะในเดือนนี้อยากจะให้คนวันเสาร์ระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาค่ะเพราะว่าคำพูดคำจาเนี่ยของคนวันเสาร์บางทีพูดอะไรมาโดยไม่ทันได้คิดอาจจะไปกระทบจิตใจของคนฟังหรือว่าอาจจะไปทำร้ายจิตใจของคนฟังได้นะคะอันนี้ก็ต้องรู้จักพูดก่อนคิดควบคุมคำพูดสักนิดหนึ่งนะคะและในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางในระยะใกล้ๆนะคะอาจจะเป็นการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องงานหรือเดินทางไปพักผ่อนหรือบางคนอาจจะเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดที่แบบระยะทางไม่ได้ไกลมากอะไรอย่างเงี้ยนะและยังหมายถึงการเดินทางไปพบเจอผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยค่ะเดือนนี้ถือว่าดีนะคะเคล็ดลับของความก้าวหน้าเนี่ยพยายามขอพรจากคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณนะคะคำอวยพรเหล่านั้นจะทำให้เรามีพลังแล้วก็มีกำลังใจมากยิ่งขึ้นเพื่อที่เราจะได้มาริเริ่มต้นทำในงานของเรากิจการของเราให้มันก้าวหน้าไปได้มากยิ่งขึ้นนะคะในเดือนนี้การเดินทางมีเกณฑ์การเดินทางแต่ต้องระมัดระวังคำพูดอย่างที่สมัยบอกไปนะ โอเคค่ะ ต่อมาเรามาดูที่เรือนปุตตะกันบ้างค่ะ ปุตตะนั่นก็หมายถึงบุตร หมายถึงบริวาร หมายถึงการลงทุนต่อยอด หมายถึงคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณรวมถึง หมายถึงไอเดียใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ สำหรับในเดือนเมษายนนี้ต้องบอกคนวันเสาร์แบบนี้ค่ะว่าเกณฑ์ดีมากเลยในเรือนปุตตะ คุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรมีคนรอบข้างช่วยเหลือเกื้อหนุนเป็นอย่างดี มีบุตรมีบริวารที่เขาสามารถเป็นไม้เป็นมือให้กับคุณได้ มีไอเดียดีคือความคิดนี่โลดแล่นมากๆเลยสำหรับคนวันเสาร์สมองไม่ตื้อสมองไม่ตันนะคะ รวมถึงใครที่เป็นเจ้าของกิจการ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะ จะลงทุนจะต่อยอดอะไรในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะริเริ่มทำได้ค่ะ ขอเพียงแค่ว่าขอให้เริ่มหลังวันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ วันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นวันที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาโยกย้ายมาพอดีนะคะ เป็นจังหวะของมหาสงกรานต์พอดี ขอให้เริ่มต้นหลังจากวันที่ สิบสี่ เมษายนก็แล้วกันนะ เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตของตัวคุณเองค่ะ ต่อมาเรามาดูที่เรือนอริกันบ้างนะคะ อริก็จะพูดถึงอุปสรรคปัญหาต่างๆนะ พูดถึงกลุ่มคนที่เขาไม่หวังดีกับคุณนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยจะต้องระมัดระวังบุคคลที่เป็นเพศชายค่ะ อยากจะเตือนกันไว้เลยนะ ชาววันเสาร์ถ้าได้ติดต่อหรือว่ามีคนที่เป็นเพศชาย มาชักจูง มาชักนำ มาชักชวน หรือแม้แต่กระทั่งเข้ามาจีบคุณก็ตามแต่ต้องระมัดระวังให้ดี อย่าไปไว้ใจคนอื่นจนเกินไปนะคะและคนที่เป็นเพศชายคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่สูงอายุมีอายุมากกว่าคุณก็เป็นไปได้ค่ะ อย่าไว้ใจคนอื่นนะคะ ทำอะไรต้องมีลายลักษณ์อักษร ทำอะไรต้องมีพยาน อย่าทำคนเดียวนะ คนวันเสาร์นะคะ สุดท้ายแล้วเรามาดูที่เรื่องของความรักกันบ้างค่ะ สำหรับชาววันเสาร์ท่านใดที่มีคนรักหรือมีคู่รักอยู่แล้ว ในเดือนเมษายนนี้เนี่ยอยากจะบอกเลยค่ะว่าคุณมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของเงินเป็นอย่างมากเลยนะ เรียกได้ว่าคนวันเสาร์ถ้าเกิดว่าคุณ เอ่อจะพูดว่ายังไงดี ถ้าเกิดว่าคุณข้องเกี่ยวกับคู่ภรรยาหรือคู่สามีทำงานด้วยกัน ทำธุรกิจด้วยกัน คุณจะคุยเรื่องเงินกันบ่อยมากนะ คุณจะมีการวางแผน คุณจะคุยเรื่องการ เอ่อ ตัดหนี้ตัดสิน หรือจะขอสินเชื่อ หรือจะอะไร มีการคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินบ่อยมากๆเลยนะคะ และสำหรับใครที่ไม่ได้ทำงานด้วยกัน แต่เป็นพนักงานประจำ ก็จะมีเกณฑ์การวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินในอนาคต มาวางแผนให้ลูกนะคะ วางแผนการเงินใช้จ่ายส่วนตัวหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ เอาเป็นว่าคนมีคู่วันเสาร์เนี่ยคุยแต่เรื่องการเงินน่ะประมาณนั้นนะคะ คุยแต่เรื่องอนาคต คุยแต่เรื่องของความมั่นคงความแน่นอนประมาณนี้ค่ะ ส่วนคนโสดนะคะสำหรับในเดือนเมษายนนี้ถามว่ามีเกณฑ์เข้ามาไหมมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาค่ะก็อย่างที่สมัยบอกไปให้ระมัดระวังคนที่เป็นเพศชายนะถ้าเป็นคนที่คุณไม่เคยรู้จักเป็นคนหน้าใหม่ๆเลยอันนี้ยิ่งต้องระวังนะแต่ถ้าเป็นคนที่พอจะรู้จักค่าหน้าค่าตากันมาอยู่แล้วนะคะเราก็ไม่ควรที่จะทำตัวรังเกียจเขามากจนเกินไปคุยได้ก็คุยเป็นพี่เป็นน้องกันไปก่อนแบบนี้ก็ไม่เป็นไรไม่เสียหายนะคะเพียงแต่อย่าเพิ่งเปิดใจเร็วจนเกินไปเท่านั้นค่ะก็คร่าวๆเท่านี้นะสำหรับผู้ที่เกิดในวันเสาร์ค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้กับคนวันเสาร์ทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆนะคะเฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทั่วหน้าค่ะและที่สำคัญอย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณนั่นเองค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ